สวัสดีนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับ EP ที่ 5 เกี่ยวกับการหารจำนวนเต็มกันนะคะ ใน EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ 4 ครูก็สอนเกี่ยวกับการคูณจำนวนเต็ม ถ้าสมมุติว่านักเรียนนะคะยังไม่เข้าใจ หรือไม่มั่นใจเกี่ยวกับการคูณจำนวนเต็ม ก็สามารถย้อนไปดูในคลิปวิดีโอของคุณครูนะได้นะคะ ในช่องคุณครูเมติตาสงขำนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด Subscribe หรือกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่นักเรียนรู้จักนะคะ ได้มาทำความรู้จักกันว่าการคูณหรือ EP 1 ถึง EP ที่ 4 ที่ครูสอนไปนะคะ มี ขั้นตอนวิธีการอย่างไรบ้าง แต่ใน EP 5 นะคะ เรายังใช้พื้นฐานความรู้ของการคูณนะคะ ในการหาผลลัพธ์ของการหาจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้น EP ที่ 5 นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า วิธีการหาผลลัพธ์ของจำนวนเต็มมีกี่วิธีและหากันอย่างไรบ้างนะคะเอามาดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเราไปดูว่ามีวิธีอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการหารจำนวนเต็มเป็นแบบไหนนะคะ มีตัวตั้งตัวหารเป็นยังไงนะคะเอามาดูกันเลยนะคะ ในข้อความที่ครูให้นะคะก็คือในการหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มนั้น อาจเป็นการหารลงตัวหรือเป็นการหารไม่ลงตัวก็ได้ ซึ่งที่เนี้ยจะกล่าวถึงเฉพาะการหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มที่เป็นการหารลงตัวนะคะ ในเรื่องนี้ครูจะสอนเฉพาะการหารจำนวนเต็มที่หารแล้วลงตัวนะคะ โดยครูกำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มใด ๆ และ A ขอโทษค่ะ โดยที่ B ของเราไม่เท่ากับ 0 หรือพูดง่าย ๆนะคะ ว่าตัวหารของเราห้ามเป็น 0 นั่นเอง และ A ลงตัวก็ต่อเมื่อมี C นะคะ มีจำนวนเต็ม C นะคะ ก็นักเรียนต้องคิดนะคะว่าจำนวนเต็มอย่าลืมนะ มันมีเต็มบวก เต็มลบ และเต็ม 0 นะคะ เรามาดูค่ะ ที่ทำให้ A หารด้วย B เท่ากับ C นะคะ A คือตัวตั้งหารด้วยตัวหาร ตัวหารของเราเห็นไหมคะ ก็คือ B เท่ากับผลหารก็คือตัว C ตัว C นั้นคือจำนวนเต็มนะคะ ทีนี้นี่คือข้อความซึ่งการหารจำนวนเต็มนะคะ เราสามารถเขียนในลักษณะของเศษส่วนได้ ก็คือ A หารด้วย B แทนด้วย A นะคะ หรือเศษ A ส่วน B นั่นเอง เอาตัวส่วนไปหารด้วยตัวเศษ ก็เหมือนกับว่าเวลานักเรียนหารนะคะ เราสามารถตั้งได้ 2 แบบก็คือ โดยการใช้สัญลักษณ์การหาร หรือการเขียนเป็นลักษณะของเศษส่วนนั่นเอง ทีนี้เรามาพบกับวิธีแรกกันเลยนะคะ ก็คือการหารนะคะจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ การหารจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวกเนี่ยซึ่งนักเรียนม.1 เนี่ยจะม.1 จะคุ้นเคยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานักเรียนก็จะหารจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วนะคะ แต่ในลักษณะของเชิงของม.1 เนี่ยเราจะใช้เรื่องลักษณะของค่า เขาเรียกว่าเอาค่าสมบูรณ์มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อย่าลืมนะค่าสมบูรณ์ก็คือให้นักเรียนคิดว่ามันห่างจากศูนย์หรือระยะห่างจากศูนย์กี่หน่วยหรือเท่าไหร่กันแน่นะคะ โดยครูให้นะคะในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นักเรียนดูนะ A และ B แทนจำนวนใดๆ แล้ว A หารด้วย B จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ A หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ B หรือเขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ A ส่วน B จะเท่ากับเศษค่าสมบูรณ์ของ A ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ B นั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือการหารจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ จำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวก นักเรียนมาดูตัวอย่างที่1กันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างที่1จงหาผลหารข้อที่1 16หารด้วย4นะคะ16กับ4เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่สังเกตว่าจำนวนเต็มบวกหารจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้เมื่อกี้ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นขอเขียนในเชิงสัญลักษณ์ค่าสมบูรณ์นะคะก็คือค่าสมบูรณ์ของ16หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ4ก็จะเท่ากับ16หารด้วย4เท่ากับ4แต่สำหรับนักเรียนที่คิดเลขได้เร็วนะคะนักเรียนไม่ต้องมาเขียนในวิธีการโดยการใส่ค่าสมบูรณ์แบบนี้ก็ได้นะคะนักเรียนก็อาจจะตอบไปเลยว่า16หารด้วย4มีค่าเท่ากับ4เลยก็ได้นะคะแต่เนี่ยครูเขียนให้นักเรียนเห็นว่าที่มาหรือการหาการหารจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะเป็นยังไงแล้วทำไมผลลัพธ์ถึงได้จำนวนเต็มบวกให้นักเรียนเห็นวิธีการขั้นตอนนั่นเองนะคะมาดูข้อที่2นะคะข้อที่2ตรงนี้เศษ60ส่วนด้วย12เศษ60หารด้วย12หรือเศษ60ส่วนด้วย12นะคะจะเท่ากับเศษค่าสมบูรณ์ของ60หารด้วยเศษค่าสมบูรณ์ของ12มันก็คือ60ส่วน12นั่นเองจำนวนเต็มบวกส่วนด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจำนวนเต็มบวกนะคะก็มีค่าเท่ากับ5นะคะในกรณีนี้นะคะครูพูดตรงๆเลยนะคะครูไม่เป็นห่วงนักเรียนเพราะนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองนะคะต่อไปนะคะมาดูกรณีต่อไปก็คือการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบก็คือตัวหารก็เป็นตัวจำนวนเต็มลบตัวตั้งก็เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ดังนั้นการหารจำนวนเต็มเมื่อตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่จะได้คำตอบเท่ากับค่าสมบูรณ์ของตัวตั้งหารด้วยค่าสมบูรณ์ของตัวหารนั่นเองเอามาดูกรอบสี่เหลี่ยมกันดีกว่านะคะ ถ้า a และ b เป็นจำนวนใดๆแล้วลบ a หารด้วยลบ b จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ a หารด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ b นะคะหรือ เศษลบ a ส่วนลบ b จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของลบ a ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ b จำนวนเต็มนะคะลบหารด้วยจำนวนเต็มลบจะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวกนักเรียนสังเกตพอเราใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปนะคะถอดค่าสมบูรณ์ออกมาปุ๊บจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกอยู่แล้วเพราะคำว่าระยะห่างจากศูนย์คำว่าระยะห่างไม่ติดลบนะคะจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้นให้นักเรียนทำความเข้าใจเลยว่าถ้าเจอจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบค่าที่ออกมาจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนั่นเองมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะในตัวอย่างที่2กันตัวอย่างที่2นักเรียนสังเกตนะคะลบ100หารด้วยลบ25เป็นลบทั้งคู่เห็นไหมคะ เห็นไหมพอเป็นลบทั้งคู่นะคะเราใส่ค่าสมบูรณ์ค่ะค่าสมบูรณ์ของลบ100หารด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ25จะเท่ากับ100หารด้วย25อะไรเอ่ยคะที่คูณกันแล้วได้100ตรงนี้นะคะ150หาร25นะคะครูขออนุญาตนิดนึงนะคะครูพิมพ์ผิดนิดนึงเดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นเท่าไหร่คะ ขอโทษค่ะ ตรงนี้นะคะขอแก้ไขนะคะ100หารด้วย25ก็จะต้องเท่ากับเท่าไหร่คะ4นั่นเองนะคะคำตอบคือ4นะคะครูขออภัยด้วยนะต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะตัวอย่างที่2คือลบ81หารด้วยลบ3ลบ81หารด้วยลบ3ใส่ค่าสมบูรณ์ทั้งเศษและส่วนนะคะถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเห็นไหมคะเป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น81หารด้วย3 3นะคะก็คูณอะไรล่ะได้81ก็คือคูณ27นั่นเองดังนั้น81ส่วน3คำตอบจึงตอบเป็นเท่าไหร่คะเป็น27นั่นเองนะคะโอเคนะคะนี่คือกรณีของจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ มาดูกรณีต่อไปนะคะการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็ม ขอโทษค่ะการหารจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบหรือการหาจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ ในกรณีนี้นะคะข้างหน้าเป็นบวกตัวหารเป็นลบอีกกรณีหนึ่งคือ ตัวตั้งเป็นลบตัวหารเป็นบวกนะคะมาดูนะแทน A และ B แทนจำนวนเต็มบวกใดๆเหมือนกันข้อที่1หาร A หารด้วยลบ B นะคะจะเท่ากับลบภายในวงลบแล้วก็ภายในวงเล็บค่าสมบูรณ์ของ A หารด้วย ลบค่าสมบูรณ์ของ B นะคะหรือเราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ A ส่วนลบ B จะเท่ากับลบภายในวงเล็บค่าสมบูรณ์ของ a ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ b นะคะดังนั้นตัวนี้ a เป็นจำนวนเต็มบวกลบ b เป็นจำนวนเต็มลบนะคะจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะกรณีที่2นะคะเป็นตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะคล้ายๆกันเลยแค่นะคะว่า เมื่อกี้กรณีที่1คือตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบแต่กรณีนี้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเขียนคล้ายๆกันเลยนะคะก็คือลบภายในวงเล็บลบค่าสมมูลของ a หารด้วยค่าสมมูลของ b หรือลบ a ส่วน b จะเท่ากับนะคะลบภายในวงเล็บลบค่าสมบูรณ์ของ a นะคะแล้วก็ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ b กรณีนี้เห็นไหมจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกค่าออกมาเป็นจำนวนเต็มลบซึ่งกรณีนี้นะคะเต็มลบหารด้วย เต็มบวกได้จำนวนเต็ม ลบเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบก็จะได้จำนวนเต็มลบนั่นเองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะคะตัวอย่างที่3นะคะ จงหา216หารด้วยลบ9 216เป็นจำนวนเต็มบวกลบ9เป็นจำนวนเต็มลบเจอกรณีเนี้ยคิดในใจเลยว่าผลลัพธ์ที่ได้จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบนะคะนั้นครูก็ใส่กรณีของค่าสมบูรณ์เข้าไปนะคะลบภายในวงเล็บค่าสมบูรณ์216หารด้วยลบ9นะคะถอดค่าสมบูรณ์เห็นไหมคะก็จะได้216หารด้วย9 216หารด้วย9ก็จะได้24ปะก็เรียกว่าปะมาเจอเครื่องหมายลบข้างหน้าก็จะต้องกลายเป็นลบ25นั่นเองนะคะขอโทษลบ24นั่นเองคำตอบข้อนี้เห็นไหมคะเต็มบวกหารด้วยเต็มลบก็ได้จำนวนเต็มลบคำตอบตอบลบ24มาดูในลักษณะของเศษส่วนบ้าง125ส่วนลบ5นะคะตัวนี้125เป็นจำนวนเต็มบวกลบ5เป็นจำนวนเต็มลบนะคะใส่เครื่องหมายนะคะของค่าสมบูรณ์ลบภายในวงเล็บค่าสมบูรณ์125ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของลบ5ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเห็นไหมคะ125ก็ได้125ถอดค่าสมบูรณ์ของลบ5ได้5นะคะ5เอา5ไปหาร125นะคะก็จะได้25 25เจอเครื่องหมายลบข้างหน้าวงเล็บอีกก็ต้องตอบเป็นลบ25นั่นเองดังนั้นข้อที่2นี้นะคะเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเขียนในลักษณะของเศษส่วนจำนวนเต็มบวกตัวเศษเป็นจำนวนเต็มบวกตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มลบค่าที่ได้ก็ยังต้องเป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะตัวอย่างที่3ในกรณีตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกบ้างนะคะ เห็นไหมลบ36หารด้วย6ลบ36นะคะ หารด้วย6ใส่ค่าสมบูรณ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ เครื่องหมายลบให้อยู่หน้าวงเล็บไว้ก่อน นะคะ แล้วก็ใส่ค่าสมบูรณ์ของลบ36หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ6จะเท่ากับเห็นไหมคะอ่ะทำเป็นเศษส่วนก็ได้เห็นไหมครูทำให้เห็นเลยว่าตัวเนี้ยถ้าสามารถทำเป็นเศษส่วนได้ เอา36หาร6ก็ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ได้6เจอเครื่องหมายลบข้างหน้าก็เป็นลบ6นั่นเองคำตอบจึงตอบลบ6นะคะ กรณีนี้จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มลบ ต่อไปกรณีที่4นะคะลบ24หารด้วย4นะคะลบ24หารด้วย4ตัวเศษเป็นจำนวนเต็มลบ ตัวส่วนเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะอ่ะใส่ค่าสมบูรณ์นะคะ ลบภายในวงเล็บค่าสมบูรณ์ของลบ24ส่วนด้วยค่าสมบูรณ์ของ4นะคะอ่ะถอดค่าสมบูรณ์ของลบ24มาได้24ถอดค่าสมบูรณ์ของ4มาได้4 4นะคะ24หารด้วย4ก็ได้เท่าไหร่คะได้6เจอเครื่องหมายลบข้างหน้าก็กลายเป็นลบ6นะคะ เห็นไหมคะ กรณีนี้นะคะจำนวนเต็มลบส่วนด้วยจำนวนเต็มบวกกับคำตอบที่ได้นะคะ จะต้องได้เป็นจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะทีนี้ขอสรุปนิดนึงนะคะว่ากรณีการหารจำนวนเต็มนะคะ หารกันยังไงบ้างครูขออนุญาตเขียนสรุปตรงนี้นะคะ ว่าจำนวนเต็มนะคะที่เราแบ่งเป็นกรณีมาดูกรณีนี้ก่อน กรณีที่1ก็คือ จำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะสรุปง่ายๆคือจำนวนเต็มบวกนะคะครูขออนุญาตเขียนนะคะ หารด้วย จำนวนเต็มบวกนะคะ ค่าที่ได้นะคะ ก็จะได้จำนวนเต็มบวกหรือผลลัพธ์ที่ได้คือจำนวนเต็มบวก มากรณีที่2ก็คือการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะคำตอบครูขอเขียนเชิงสัญลักษณ์นะลบ เห็นไหมหารด้วย จำนวนเต็มลบนะคะ จะเท่ากับจำนวนเต็มบวก หรือผลลัพธ์ที่ได้คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง มาดูกรณีเมื่อกี้กันนะคะจำนวนเต็มบวกนะคะ หารด้วยจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวกก่อนบวกนะคะ หารด้วย จำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็ต้องได้จำนวนเต็มลบ ต่อไปอีกกรณีหนึ่งจำนวนเต็มลบ หารด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ คำตอบที่ได้นะคะจะต้องเป็นผลลัพธ์คือจำนวนเต็มลบนั่นเอง นี่คือแค่ 4 กรณีนะคะสำหรับการหารจำนวนเต็ม ซึ่งนะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูให้ดูนักเรียนดูแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะครูจะให้นักเรียนไปฝึกทักษะการหารจำนวนเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบอีกกรณีนึงอีก2กรณีก็คือกรณีจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวก และก็จำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบ ซึ่งครูให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ ในการหา ผลลัพธ์ของจำนวนเต็มนะคะ โดยการหารนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถทบทวนดูวิดีโอที่ครูสามารถ ลงไปใน YouTube นี้ได้นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ การหารจำนวนเต็มนะคะ ก็มีแค่ มีแค่ 4 กรณีเหมือนกันเลยกับการคูณจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนอยากเก่งคณิตศาสตร์ การบวกลบคูณหารจำนวนเต็ม นักเรียนจะต้องฝึกฝนทักษะกระบวนการของนักเรียน แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายคลิปที่ครูให้นักเรียนไปด้วยนะคะ จดทุกอย่างลงไปในสมุดนะคะ แล้วทีนี้ถ้านักเรียนอยากให้คุณครูมีคนนี้นะคะ ปรับปรุงนะคะ ปรับปรุงอะไรบ้างนะคะ สามารถพิมพ์ชื่อหรือเขาเรียกว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ครูก็จะเอาข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะของนักเรียนไปปรับนะคะ ในการที่จะให้คลิปวิดีโอของครูดีขึ้น แล้วก็นักเรียนสามารถเรียนแบบสนุกได้ด้วยนะคะ นั้นสำหรับวันนี้ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ หรือกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโออันนี้ให้ครูด้วยนะคะ คุณครูช่อง YouTube คุณครูเมติตา สงขํานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ